บูธอาจารย์มีอะไรบ้างผ้าย้อมครามแล้วมีอะไรอีกคะอาจารย์
อ๋อค่ะก็จะมีผ้ามัดย้อมครามนะคะ
ค่ะ
ครามจาก indigo แล้วก็ เราก็จะได้เป็นผ้าเช็ดหน้าไปชิ้นหนึ่งครามมันก็จะมีย้อมทั้งเป็นลักษณะที่ย้อมเย็นนะคะก็จะสอนตั้งแต่การเริ่มต้นการปลูกครามทำยังไง
ค่ะ
การโจกครามก่อหม้อครามยังไงอะค่ะสอนเขา
อาจารย์ทำไมเรียก
แล้วก็
indigo คะอาจารย์
มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วภาษาไทยเราจะเรียกคราม
อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็คือมันมาจากใบ ที่เราจะต้องหมักผสมกับปูนแล้วก็ต้องมาก่อหม้อมันจะใช้เลยไม่ได้
อ๋อ อืม
ก่อหม้อครามแล้วถึงจะย้อมแต่ก็ต้องดูว่าสีมันใช้ได้หรือยังก็ต้องให้อาหารเขาแล้วถึงย้อม
ค่ะ
ทำปฏิกิริยากับอากาศถึงจะเปลี่ยนจากน้ำย้อมสีเหลืองมาเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นคราม
อืมค่ะมาเรียนที่นี่เราจะได้รู้วิธีขั้นตอนการย้อมให้เป็นสีครามสวยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีงานลักษณะที่ตอนนี้กำลัง in trend ก็คืองาน Eco Print
ค่ะเป็นแบบไหน
เป็นลักษณะของการพิมพ์ใบไม้อะค่ะ
แบบนี้เหรอคะอาจารย์
ลงผืนผ้าค่ะก็จะเป็นการแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเป็นผ้าพื้นอย่างเดียวแล้วก็ พิมพ์ก็คือปริ้นก็คือเป็นการลักษณะของการพิมพ์ใบไม้ซึมตรงนี้โดยการนึ่งหรือการอบ
อืม
หรือการทุบแต่ว่าที่เป็นสีสันแบบนี้ค่ะแบบเป็นสีลักษณะ สีแบบนี้ก็คือเราจะต้องใช้สีธรรมชาติค่ะ
ค่ะ ชูกล้องก็ได้ค่ะอาจารย์
ค่ะใช้สีธรรมชาติแล้วก็เป็นใบไม้อะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นสีนี้ก็จะต้องใช้ข้างใช้แก่นฝางนั่นก็แปลว่าเป็นผ้าสองผืนประกบกันมันจะเป็นเทคนิคชั้นสูงขึ้นเพื่อให้มีสีสันค่ะ
ค่ะ มาที่บูธอาจารย์ได้เรียนทั้งหมดหรือเปล่าคะอาจารย์หรือว่าอาจารย์ให้
ค่ะ จะต้องเลือกอย่างละวิชา
ให้เลือกค่ะ
ก็คือกลุ่มสิ่งทอแล้วก็เป็นลักษณะของงานเพ้นผ้าก็จะได้เสื้อยืดไปตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ นี่
ลักษณะการเพ้นเราก็ต่อ advance เป็นเสื้อผ้าได้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือนำสิ่งที่เราสอนไปค่ะลงเสื้อยืดอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
เทคนิค paint เสื้อยืด stencil ซึ่งแต่ก่อนเราก็สอนกันมา
อืม
มาคนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเป็นคลาสใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอานำดัดแปลงมาดีไซน์เป็นเสื้อผ้า อยู่กระตะอะไรเงี้ยค่ะแล้วนำ
อาค่ะ
culture ของวัฒนธรรม ฮูปแต้มการแต้มในอีสาน จากลายน้ำมาลงเสื้อมันก็จะไปตรงกับของญี่ปุ่นพอดีแต่ของบ้านเราค่ะเรา
เออนี่ของบ้านเราเหรอคะอาจารย์อ๋อ
paint
ค่ะ
ฮูปแต้มสังสินใจจะเป็นสัญลักษณ์ของทางขอนแก่นเราก็นำเอา culture วัฒนธรรมการ
ค่ะ นี่มี
paint ลายใบไม้มีปลาตัวเนี้ยมาส่วนหนึ่งให้เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ดูเผินๆ
สังสินใจ ค่ะแล้วมาเจอกับผ้าทอ
เหมือนของญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยของไทยค่ะ
แต่จริงเป็นงานผ้าไทยก็ผ้าทอไทยที่จังหวัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฮูปแต้มขอนแก่นก็เป็น culture อีสานไปแต่ว่าดีไซน์ให้อินเตอร์
ค่ะ อา
ก็จะสอนแนะนำต่อยอดแบบนั้น
โอ้น่ารักจังเลยค่ะอาจารย์
ค่ะมาอีกทีก็จะเป็น top hit ก็คือการมัดย้อมทั่วไปก็อยู่ด้านหลังนะคะก็จะเป็นการมัดย้อมผ้าเราจะเป็นสีเคมีแต่เราก็จะสอนเขาเวลาที่เขาทำเป็นลักษณะของอุตสาหกรรมหรือว่าเป็นหนึ่งชิ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำยังไงให้สีไม่ตกใช้น้ำยาฟิกยังไงอะค่ะค่ะก็4-5ชิ้นงานค่ะแล้วแต่จะชอบ
ได้เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะใครสนใจมาที่บูธของอาจารย์ได้เลย
ค่ะ ค่ะดร.นิตยาป้องกันภัยค่ะ
อาจารย์นิตยานะคะขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณเช่นกันค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะใครสนใจมาได้ที่ด้านข้างอาคารวิทยาบริการสำนักพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ